สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ ทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้ EP นี้ครับพี่น้อง ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการใช้เข็มฉีดยาในหมูแต่ละประเภทครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นหมูขุน หมูอนุบาล หรือว่าหมูแม่พันธุ์ หมูพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง ว่าเฮานี่ควรที่จะใช้เข็มเบอร์ใด รุ่นใดครับพี่น้อง สำหรับประเภทแรกครับพี่น้อง ก็จะเป็นการใช้เข็มเกี่ยวกับลูกหมูครับพี่น้อง ลูกหมูนี่ก็คือว่าลูกหมูที่ยังอยู่กับแม่อยู่ครับพี่น้อง เฮาจะฉีดวัคซีนครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นธาตุเหล็ก หรือว่าวัคซีนไมโคพลาสมา หรือว่าวัคซีนต่างๆ ครับพี่น้อง สำหรับลูกหมูที่ยังอยู่กับแม่อยู่ เฮาจะใช้เข็มเบอร์นี้ครับพี่น้อง เบอร์ 21 คูณ 1 ครับพี่น้องเนาะ มันจะเป็นเข็มแบบเข็มน้อย เข็มสั้นครับพี่น้อง เข็มสั้นเนาะ แล้วเข็มเขาก็จะอ่อนครับพี่น้อง จะเหมาะต่อการฉีดลูกหมูครับเนาะ ถ้าเกิดว่าเฮาใช้เข็มยาวกว่านี้ก็ได้คือกันครับพี่น้อง แต่ว่าการฉีดเฮาก็ต้องระวังครับพี่น้องเนาะ ก็ต้องระวังขึ้น ถ้าเกิดว่าเฮาใช้เข็มใหญ่เกินไปก็อาจจะเกิดการอักเสบในบริเวณที่เฮาฉีดยาครับพี่น้อง ต่อไปครับพี่น้อง ต่อไปก็จะเป็นเข็มเบอร์ 20 คูณ 1 ครับพี่น้อง 20 คูณ 1 นี่ก็จะใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยครับพี่น้อง จะใหญ่ขึ้นมาเนาะ ตัวเข็มเขานี่จะหนาครับพี่น้อง จะหนาจะแข็ง เฮาจะใช้ฉีดในลูกหมูที่แยกแม่แยกลูกหย่านมมาแล้วครับพี่น้อง หมูที่หย่านม ว่าง่ายๆ ก็คือลูกหมูอนุบาลครับพี่น้อง จะใช้เข็มตัวนี้เนาะ บ่ว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนหรือว่าการฉีดยาต่างๆ ครับพี่น้อง เฮาจะใช้เข็มเบอร์ 20 คูณ 1 ครับพี่น้อง ก็เอาเป็นแบบเร็วๆ เลยก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ต่อไปครับพี่น้อง ต่อไปเอาเบอร์นี้เลยดีกว่า เบอร์ 18 ครับพี่น้อง เบอร์ 18 เบอร์ 18 คูณ 1 ครับ สำหรับเบอร์ 18 คูณ 1 นี่ครับพี่น้อง จะใหญ่กว่าเข็มเบอร์เมื่อกี้นี่ครับพี่น้องเนาะ เบอร์เมื่อกี้นี่เนาะ จะเป็นเบอร์ 20 ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบสู่พี่น้องเบิ่งครับ ความหนาของเขาครับพี่น้อง ความหนาความแข็งนี่จะต่างกันครับพี่น้อง เขาจะใหญ่กว่าเนาะ เบอร์ 18 นี่จะใหญ่กว่าครับพี่น้อง เขาจะใช้ฉีดลูกหมูที่มีน้ำหนักประมาณ 20 กิโลครับพี่น้อง 20 30 นี่ครับน้อง 40 เขาจะใช้เข็มเบอร์นี้เนาะพี่น้อง เบอร์ 18 นี่ครับพี่น้อง ต่อไปครับ ต่อไป เอาตัวนี้กันแล้วกัน เบอร์ 19 คูณ 38 ครับพี่น้อง 19 คูณ 38 มิล จะเป็นเบอร์ยาวครับพี่น้อง จะใช้ฉีดหมูที่มีน้ำหนักระหว่าง 50 กิโลจนถึง 100 กิโลครับพี่น้อง 100 120 กิโล จะใช้เบอร์นี้ครับพี่น้อง จะใช้เบอร์นี้ เพราะว่าเขาจะมีความยาวครับพี่น้อง ความยาวเนาะ จะยาวแล้วก็แข็งครับพี่น้อง เราจะใช้เบอร์นี้ครับ เบอร์ 19 คูณ 38 มิล ต่อไปเบอร์นี้กันแล้วกันครับพี่น้อง เบอร์ 19 คูณ 1 ครับพี่น้อง จะเป็นเข็มสั้นครับพี่น้อง เข็มสั้น แต่ว่าเป็นเบอร์ครับพี่น้อง จะเป็นเบอร์ 19 เนาะ เขาจะมีความแข็งที่สูงครับพี่น้อง และก็หนาครับพี่น้อง เฮาก็จะใช้ฉีดหมูที่มีน้ำหนักระหว่าง 20 กิโลครับพี่น้อง 20 กิโลจนถึง 30 40 กิโล ก็ใช้ได้ครับพี่น้อง เข็มตัวนี้เนาะ ต่อไปครับ ต่อไปจะเป็นเบอร์ 18 ครับพี่น้อง เบอร์ 18 เบอร์ 18 คูณ 38 ครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นเบอร์ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เบอร์ใหญ่แล้วก็เบอร์ยาวครับพี่น้อง เฮาจะใช้ฉีดในหมูแม่พันธุ์ครับเนาะ หมูแม่พันธุ์ เพราะว่าเขาจะแข็งกว่าเบอร์ 19 ครับพี่น้อง เบอร์ 18 นี่จะแข็งกว่าเบอร์ 19 แล้วก็จะใหญ่กว่าครับเนาะ สำหรับฉีดแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ครับพี่น้อง ก็ควรที่จะใช้เบอร์เข็มที่มีความใหญ่และก็ความยาวครับพี่น้อง ความแข็ง เพราะว่าหมูแม่พันธุ์เฮานี่ เขาจะโตใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ จะโตใหญ่ เวลาดิ้นเวลาหยังกะจะบ่ค่อยหักง่ายครับพี่น้อง แล้วการฉีดยาของเฮาก็จะง่ายขึ้นครับ สำหรับการใช้เข็มก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง จะมีเบอร์ 18 19 20 21 จะต่างกันที่ความยาวครับพี่น้อง ความยาวเนาะ ความยาวจะต่างกันครับ อาจจะเป็นคูณ 1 คูณ 38 ครับพี่น้อง ที่หลักๆ ที่ใช้อยู่เนาะ จะยาวต่างกันประมาณนี้ครับพี่น้อง อีกสำคัญครับพี่น้อง สิ่งสำคัญเวลาฉีดยาเนาะ ทุกมื้อนี้จะเริ่มทันสมัยแล้วครับพี่น้อง บ้านเฮาก็มีขายเนาะ บ้านเฮาก็มีขาย จะเป็นสายต่อครับพี่น้อง สายต่อไซริงครับพี่น้อง จะต่อได้ทั้งไซริงอัตโนมัติ และก็ไซริงธรรมดาครับพี่น้อง บ้านเฮาก็มีขายเนาะพี่น้อง ผมเห็นในเพจเนาะ ในเพจหรือว่าในกลุ่มของที่ผมตั้งขึ้นนะพี่น้อง กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูนะครับพี่น้อง จะมีขายครับเนาะ สำหรับการใช้สายครับพี่น้อง ก็จะง่ายและก็สะดวกสบายในการฉีดยาหมูครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นแม่หมูหรือว่าลูกหมูครับพี่น้อง ก็จะง่ายเนาะ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีสายนี่ครับพี่น้อง เฮาบ่มีสายนี่ เฮาจะลำบาก ถ้าเกิดว่าแม่หมูตัวใดที่ดิ้นครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าแม่หมูตัวใดที่ดิ้น เฮาจะฉีดยากเนาะ นี่ครับพี่น้อง เฮาต่อได้แบบนี้เลยครับ ค่อนข้างลำบากจักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ เพราะว่าจับคนเดียวครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนี่ แล้วก็ต่อเข็มนี่ครับพี่น้อง ต่อเข็มนี่ใส่ตรงนี้ครับพี่น้องนี่ ต่อเข็มใส่ตรงนี้เนาะ เฮาก็สามารถฉีดได้เลยครับพี่น้อง หรือว่าจะเปลี่ยนจากไซริงธรรมดานี่ครับพี่น้อง เป็นไซริงอัตโนมัตินี่จะดีที่สุดเลยครับพี่น้อง สำหรับไซริงอัตโนมัติผมก็เฮ็ดคลิปลงไว้แล้วครับพี่น้อง ก็มีในช่องของผมเนาะ ก็ลองเข้าไปหาเบิ่งกันครับพี่น้อง ในช่องอีสานอินโคเรียครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเนาะ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดที่ยังบ่เข้าใจหรือว่ายังสงสัย ยังบ่แน่ชัดก็ทักเข้ามาถามได้ครับพี่น้อง ทักเข้ามาถามได้ในช่องหรือว่าในเฟซบุ๊กของผมครับพี่น้อง ส่วนลิงก์เฟซบุ๊กเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ในใต้คลิปครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ EP นี้ขอลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ